ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส นั่นเองค่ะ ส่วนจะมีไฮไลท์อะไรให้เราไปติดตามเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันได้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส นะคะ และข้างหลังดิฉันค่ะ เป็นรถ มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส นะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เขาดีกว่าว่ามีจุดเด่นแล้วมีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำเราบ้างสำหรับรถคันนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับรถ Mitsubishi Xpander Cross รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคุณลูกค้าหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหารถภายในครอบครัวอยู่นะครับสำหรับรถตัวนี้ก็คือโดดเด่นเลยนะครับเป็นสำหรับเป็นชุดแต่งนะครับซึ่งพัฒนาจากตัวมาตรฐานนะครับชุดแต่งจะไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อนะครับแล้วก็ด้านบนก็คือจะเป็น ในส่วนของราวหลังคานะครับเพื่อที่จะยึดแหลกสำหรับ คนที่ชอบการผจญภัยนิดนึงการเดินทางอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถไปดูภายในได้ครับว่าแตกต่างยังไงบ้าง
ภายในการตกแต่งเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับภายในนะครับด้านหน้ามองภายในรถเลยนะครับคือการตกแต่งก็คือคอนโซลด้านหน้าเนี่ย จะตกแต่งด้วยสีดำกับสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เบาะก็คือเป็นสีดำๆกับน้ำตาลเช่นกันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความหรูหราของตัว Mitsubishi Xpander Cross นั่นเองนะครับผมพวงมาลัยในส่วนของพวงมาลัยจะมีด้านซ้ายมือเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็กดรับแล้วก็วางโทรศัพท์ ที่พวงมาลัยได้เช่นกันนะครับในส่วนของอีกด้านหนึ่งด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับจะมีระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ผู้ขับนะครับ ผ่อนคลายจากการเดินทางคือไม่ต้องเหยียบคันเร่งแช่ไว้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ 4 สปีดนะครับพร้อมกับติดตั้ง INC เข้ามานะครับเพื่อที่การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ในส่วนของด้านท้าย ตัวกันชนหลังนะครับจะมีรองนะครับรองในส่วนของตัวกันกระแทกนะครับตัวกันกระแทกแล้วก็ตรงนี้จะเพิ่มเป็นสีดำเข้ามาเพื่อความสปอร์ตนะครับผมพร้อมกับไฟ เบรก LED นะครับผม ไฟท้ายก็เป็น LED ใช้กันเป็นสเปกตรัม LED
แล้วสำหรับพวกแคมเปญหรือโปรโมชั่นของรถตัวนี้มียังไงบ้างคะ
ครับผม เดี๋ยวนี้ในส่วนของแคมเปญดอกเบี้ยแค่ 1.99 นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ยังจะมีในส่วนของขับฟรีให้อีก3 เดือนนะครับหรือ 90 วันนะครับผมสำหรับลูกค้าคนที่สนใจอยู่ช่วงนี้ในงาน Motor show นะครับมีแคมเปญดีๆจาก Mitsubishi มอบให้ครับผมหรืออาจจะติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่บูธกับเจ้าหน้าที่ทุกคนได้เช่นกันครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวไฮไลท์นะคะของทาง มิตซูบิชิ นะคะนั่นก็คือ Pajero Sport Elite Edition นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
คือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษจากรุ่นมาตรฐานนะครับซึ่งตัวนี้เพิ่มมาในส่วนของที่เห็นได้ชัดคือตัวอักษรเป็นอักษรนูน3มิตินะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมนอกจากนี้ก็คือยังทรงไว้ในส่วนของระบบ ตัวล็อกความเร็วแปรผันอัตโนมัติแล้วก็มีระบบ FCM อยู่เหมือนเดิมนะครับผมกระจังหน้าคือเป็นสีดำใต้กันชนก็คือเป็นสีดำเช่นกันนะครับผมคือด้านหน้าที่จะเห็นอยู่ชัดก็คือ จะเป็นโทนสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตครับนอกจากนี้หลังคาก็ยังเป็นสีดำนะครับหลังคายังเป็นสีดำนะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือ จะเป็นเบาะทรงสีน้ำตาลเขาเรียกว่าเป็นเบาะโคเล่โมดูเล่นั่นเองซึ่งเบาะนี้จะสะท้อนความร้อนนะครับเวลาคุณลูกค้าจอดรถตากแดดเนี่ยเบาะมันจะไม่ร้อนนะครับผมช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นว่างั้นเลยครับผมครับผมซึ่งรุ่นนี้จะมีอยู่พัฒนามาจากเอารุ่นมาตรฐานเป็นตัวGT Premium ขับเคลื่อน2ล้อกับ GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อมาเป็นตัว Elite Edition นะครับซึ่งสีจะมีอยู่2สีนะสีขาวสีดำครับ
ส่วนช่อง เก็บสัมภาระภายในเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากการเก็บสัมภาระภายในนะครับมาดูกันครับ เป็นเบาะอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับผมสามารถที่จะปรับตำแหน่งได้นะครับผม มองจากภายในนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับผม อันนี้ก็คือการพับเบาะค่อนข้างอเนกประสงค์เช่นกันนะครับเบาะที่แถวที่3สามารถที่จะพับราบได้นะครับเบาะแถวที่2สามารถที่จะพับราบได้เช่นกัน
สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
คือในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นที่เพิ่มเข้ามาจาก เป็นแคมเปญดูแลฟรีถึงใจนะครับหมายความว่าลูกค้าเอารถ มีหน้าที่ขับนะครับทางมิตซูบิชิเป็นคนดูแลคือเอารถเข้ามาทุก 10,000 กิโลจนถึง 100,000 คือจะฟรีค่าแรงนอกจากฟรีค่าแรงแล้วฟรีน้ำมันเครื่องให้อีกด้วยครับอันนี้เป็นหนึ่งโปรโมชั่นที่ทางมิตซูบิชิมอบให้ทางคุณลูกค้าครับผมนอกจากนี้ก็คือมีช่วยยังในส่วนของเป็นดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับผมดอกเบี้ย 1.99 เช่นกันเหมือนกับตัว Xpander Cross ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจและยังไม่จุใจพอสำหรับคลิปนี้นะคะสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่บูธ Mitsubishi Motors ได้ตลอดเลยค่ะตลอดจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับนานานะคะถ้ามีครอบครัวก็ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าคันใหญ่มากแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะค่ะแต่ตอนนี้ต้องหาแฟนก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้อคันนี้ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่ปุ๊บจะซื้อเลยทันที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ปีนี้เรามีไฮไลท์ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ซึ่งมาภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece นะครับ แตกต่างเหนือระดับนะครับ และมีฟังก์ชันที่ครบครันที่สุดในรถระดับเดียวกันนะครับ ซึ่ง Elite Edition ตัวนี้ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาจาก Mitsubishi Pajero Sport นะครับในรุ่นท็อปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ซึ่งก็อัปเกรดมาจากตัว GT Premium นะครับ แล้วก็ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ GT Premium เช่นกัน มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี สีดำนะครับ แล้วก็สีขาวหลังคาดำนะครับ ซึ่งจอดอยู่ข้างๆผมนี้ โดดเด่นครับ เริ่มตั้งแต่ตัวภายนอกด้วยชุดตกแต่งพิเศษนะครับ มาในโทนสีดำ เริ่มตั้งแต่ตรงกระจังหน้า แผงกันกระแทกนะครับ ตรงใต้กันชนทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ราวหลังคานะครับ รวมถึงตัวล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ซึ่งก็มาในโทนสีดำดูดุดันแล้วก็พรีเมียมเลยทีเดียว ส่วนภายในครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ วัสดุหุ้มเบาะสีน้ำตาลทำด้วยวัสดุพิเศษ ช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดดโคเล่โมดูเล่ไม่ร้อนแม้ต้องจอดรถตากแดดนะครับเป็นระยะเวลานาน แล้วนอกเหนือจากนั้นครับก็อัดแน่นนะครับด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งด้วยกัน แล้วมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตร 181 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด สำหรับราคาจำหน่าย Pajero Sport Elite Edition นะครับในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,524,000 บาท และในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 1,629,000 บาท ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวแรกของเราที่งานนะครับ ส่วนตัวที่ 2 เป็นตัว Mitsubishi Xpander Cross The Urban SUV ซึ่งก็เป็นSUV 7 ที่นั่งสำหรับคนเมือง โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกนะครับที่ดูเข้มแข็งบึกบึน และด้วยจุดเด่นพิเศษนะครับด้วยความสูงใต้ท้องรถนะครับที่สูงถึง 225 มิลลิเมตรช่วยพาคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับถนนที่ทุรกันดารนะครับผ่านไปได้อย่างสบายแน่นอน แล้วช่วงนี้ครับน้ำชอบท่วมๆอยู่ด้วยนะครับด้วยความสูง 225 มิลลิเมตร ผมมั่นใจครับว่าสามารถพาคุณผ่านไปได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็พื้นที่ภายในเบาะ 7 ที่นั่งนะครับสามารถปรับได้นะครับตามที่เราต้องการกว้างขวางสะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นก็เป็นตัว Xpander Cross แล้วก็พิเศษครับช่วงนี้เราได้ทำการขยายระยะเวลานะครับของราคาช่วงแนะนำเรายังคงยืนราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะราคานี้สำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ทำการออกรถภายในเดือนกันยายนศกนี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นไปแล้วนี่เราจะต้องปรับราคาขึ้นแล้วนะครับไม่สามารถต่อได้อีกแล้ว ก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ มิตซูบิชิ มอเตอร์สนะครับเราก็เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะซื้อรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น Let's Go ลุ้นทองลุ้นล้านนะครับลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่ารวม 1 ล้านบาทนะครับโดยเราได้เตรียมเป็นรางวัลใหญ่นะครับ 100,000 บาท 5 รางวัลนะครับและรางวัลย่อย 5,000 บาท 100 รางวัลด้วยกันนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีแถมประกันภัยชั้น 1 1 ปีให้อีกด้วยนะครับฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับตลอดระยะเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับหรือจะเลือกรับนะครับดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าขับฟรี 90 วันนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขจะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับก็อยากให้คุยกับทางผู้จำหน่ายของเราทางพนักงานขายของเรา ซึ่งเงื่อนไขนี้เราให้ไม่ใช่เฉพาะที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ที่เมืองทองธานีแห่งเดียวเท่านั้นนะครับช่วงนี้เราได้จัดงาน Mitsubishi Motor Show อีกด้วยนะครับที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาวันที่ 15 นะครับถึง 26 กรกฎาคมศกนี้นะครับ timing เดียวกันกับมอเตอร์โชว์เลย ท่านใดที่สะดวกนะครับก็เชิญชวนนะครับให้มาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับมาชมแล้วก็ทดลองขับกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถไปชมแล้วก็ติดต่อขอทดลองขับได้นะครับที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะครับและแน่นอนครับทุกท่านจะได้รับข้อเสนอพิเศษช่วงมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับเหมือนกันหมดทั่วประเทศเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านแล้วไว้พบกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถยนต์ มิตซูบิชิ นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่งานนี้เลยค่ะ จัดจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ที่ทาง มิตซูบิชิ นำมามอบให้กับคุณค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องราชรถกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ